เน็ตไม่น่ารัก เมื่อกี้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ครับ สองสองมาได้ไง อร่อยมากครับ อันนี้เป็นวันรับช่อวันที่สามแล้ว ไม่ได้อีกแล้ว อืม อืม ตื่นปุ๊บมาปั๊บตื่นปั๊บมาปุ๊บนี่พี่ๆเขากำลังเตรียมของไปงานเฟสสองกันครับอยู่ข้างหลัง กินข้าวผัด ข้าวผัดจืด มาส่งความคิดถึงก่อนรับช่อครับ ผมสียิ่งเฟดออกยิ่งสวย เฟดคืออะไรอ่ะ สีผมที่แรกจะย้อมสีเทาครับ มันก็เป็นสีดำมาก่อนดำแล้วก็มันค่อยๆถ้าเวลาสระมันก็จะค่อยๆสีมันจะค่อยๆจางออก ชอบสีผมปลายกลางพี่สวัสดีครับ ขอบคุณครับไลฟ์สด
โอ้
ขอบคุณครับ มาแล้วครับผู้พิทักษ์อัศวิน
โอ้โหสวัสดีครับ
เหมือนเราแจ่มใสมากเลยนะวันนี้
โอ้จริงเหรอครับ
ได้
ยังปวดตาอยู่เลย
<laughs> กินข้าวก่อนครับกินข้าวก่อน
โอ้ กินแล้วเป็นกำลังใจให้นะ
เออกินเถอะกินเถอะ
กินแล้ว
เอานี่มาหยด
เอาออกแล้วใช่ไหม
เสียบเสียบเสียบ เสียบขาย รถใหม่
ห้าบาทสิบบาทขายพี่เข้าไปเนี่ยได้กำไรเยอะหรอกเนี่ย
มีอมยิ้มขายนะครับวันนี้ ไอ้กูด้วยนะทำไมวันนี้เขาทำงานมาทำงานกันเร็วจัง
เขามีคอนแล้วนะหรือเปล่า
เหรอ
มายากลเลย
โอ้มากล
เอา อันนี้เขาหน่อย
งานของผู้ใหญ่นะฮะ
คอนเทนต์เขาหน่อยอันนี้เนี่ยขายงานให้เขา
เดี๋ยว ให้เราเรียกสติมาได้สักพักก่อนเมื่อกี้สติ นั่งไลฟ์สดอย่างเงี้ยสติเราค่อนข้างล่องล่องลอยไปไหนก็ไม่รู้ อมยิ้มขายละสิบบาทครับ
ครับเอฟได้นะครับอาหารไหน
เอ้ย
พูดไม่ได้
เอฟไม่ได้ ไม่ส่งเลยเขาตรงไหนเลย มาแล้วครับมาหาขาย
ครับ เลือกได้เลยนะครับ
เลือกได้แต่จับต้องไม่ได้ จับต้องไม่ได้นะครับคือแล้ว นี่ไงอีกตั้งเยอะแยะ
อ๋อไม่มีรูเสียบวะเนี่ย
ใช่ต้องเอาแชมพูเพราะแชมพูสีม่วงสารเนี่ยมันถึง มันถึงเป็นอะไรที่สระผมยากมันไม่มีฟอง หรือว่าใช้เป็นครีมนวดปะ ใช้ผิดหรือเปล่า
ใช่ผิดหรือเปล่า
นั่นแหละ แล้วเขาทำเขาทำงานกี่โมง บ่ายเหรอ แล้วแต่คน
แล้วแล้วแต่คน
อ๋อ
สิบโมงเป็นต้นไป
บ่
ไม่เกิน บ่ายสอง
ว้ายแล้วกลับไปทำงานทำงานได้ไหมเนี่ย ขนาดวันนี้ก็ นัดสิบเอ็ดโมงตื่นสิบเอ็ดโมงครับวันนี้
สิบเอ็ดโมงคือต้องรับแล้วนะ ยังจะรับ
ขายอมยิ้มครับเชิญเชิญเชิญ
โอ้ยเพดานข้างรถไป ฝนตกสองวันแล้ว
อิ่มอกอิ่มใจ
ไม่ต้องกินข้าวก็ได้เลย
ไม่กินแล้ว เราค่อยกินต่อตอนคืน
เปีย
ฮะ
เปียเปีย
พี่เปีย
เปีย
เปียเปียเปีย ไปปูก็นอกเลยปะเนี่ย ป้าก็จะเมื่อยคักแท้
น้ำว่าแท้ๆเลย
อาบน้ำอยู่อ่ะมันมันแต่งหน้าไงเมื่อวานถ้าไม่แต่งหน้าคงอาบคงคงนอนเลย เพราะเราเหนื่อย
อีกวันหนึ่ง ไปหอดน็อกเลย ตื่นมา
มือ
แต่คิ้วกินขาปั่นเดี๋ยวมวนห้องไงวะเดี๋ยว
อ่ะ
โอ้
โอ้แต่ทรมานเนาะตะคริวกินขา
ย เออแม่เป็นก้อนบางอย่างไปที่กดไป
อ๋อ
ห้องเลยเดียว
สบายสบายวันนี้ รับร้านพี่เฟิร์นเสร็จก็โอเคแล้วไปบอกพี่เฟิร์นซิเลื่อนเป็นร้านสุดท้ายเอาของออกให้หมด
โอ้โห แกมาทำตั้งนานแล้วนะ
บอก ระวังอ้วนไม่อ้วน ก็ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับเรามาปุ๊บฝนหยุดตกเลย อืม โกดังเหรอหรือที่ไหนตะวันแดง
ลำแดง ตวด
ตวดครับวันนี้ฝากงานน้องๆ ฝากงานน้องๆเฟสสองด้วยนะครับเอมายากลสิบบาทครับ
ฟรี
โอ้ยผมขายนะครับเนี่ย
ฟอรออีฟอฟรี
อืม
ป้าเค้กทำอ่ะ
<laughs>
คนไหนกิน กินหำปะ
ยังเหรอ
กินหำปะ
ลองผมลองผมไม่ลองผมลองผม
มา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 
ลองผม
ใช้ยาสีฟันอะไรสระผมไม่ได้ยาสีฟัน
มาลองลองหมุน
ลองผม
สระไม่ได้
แต่ถ้าถ้าเป็นตรงนี้มันสิบสามห้าสิบเก้ามันก็สิบสามนาฬิกานะ
อยากได้เบอร์สีผม
ว่าให้อภัยให้อภัยอยู่
สองสามสองสี่ห้าแปด
ก็สบายดิ เออ ว่าเจ็บ
สบาย
เจ็บแทบตาย แต่หัวใจ ก็ยังรักพี่อิ๋วกินข้าวยัง กินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับไก่
ไก่เลยนี่พี่สวัสดีครับ
ไก่อบอบอกไก่แล้วก็
กินข้าวหรือยังครับพี่สิงห์
ยังเลยเดี๋ยวพี่จะไปซื้อไอ้กาแฟมาให้ไว้ชงกิน
โอ้ดีจัง มีกาแฟจงกินแล้วนะครับสิงห์สุดเรา
ในห้างไปซื้อเอง
ในห้างก็ไม่ค่อยได้อยากไม่อยากพี่ยายไปดีครับ ในห้างก็ไม่ค่อยอยากไปหรอกครับแต่สีภรรยาในห้างบังคับไป
เดี๋ยวไม่ลอง
นี่ ยายสุดหล่อของเรานะครับมาแล้ว มาแล้ว เครื่องกรอง รางกรองน้ำโอ้ย ไม่ได้ติดพัดแท้ ตั้งแต่ตอนเช้าตื่นขึ้นมา น่ะ รางน้ำรางน้ำกรองน้ำฝน
เดี๋ยวไปว่าเสียวอันนั้นไม่เห็นเจ้าไปลืม
รักปายนะขอบคุณครับป้าตาล ปะทูนะครับ เต็มที่พี่ครับคือแบบมัดมัดผมมาดีๆมัดผมมาล่ะ
ลอกแล้วซาล็อกเนาะ
คนสิจื้อได้เด้
โอ้โคตรจะจื้อได้ ไปงานผมเนี่ย
ไปอัดใกล้ที่อัดช็อป
มีงานบ่ช่วงเนี่ย
โอ้หลาย
เอาฝากคนแน่เอา
เอาฝากงานนะเอา
ฝากงานเนี่ยนี่
ก็ฝากด้วยนะครับช่วงนี้นะครับผมก็ขับแก๊ปนะครับผม
เอ้ย
งานหลายหลายครับ
ครับ ถ้าผมอยากติดต่อแก๊ป
เออ
มีซุมือเลยว่างาน
คนนี้ไปส่งล่ะ
นะ
นี่ไหมบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเลย
บ่ได้หยุดเล่นแล้วแต่สิเฮ็ดทันบ่ทันเท่านั้นล่ะ หลายคักล่ะ
หาได้ก็หาไปแล้ววันนี้
เออ
ไม่ไม่ถ้าหมายถึงผมอยากอุดหนุนแก๊ปคุณนะทำยังไงครับ
โอ้ยากอยู่ครับผม
เอา
เล่นตัวพ่อบ่
เล่นโต๊ะพ่ออุ
ป้าด
ย
บ่แม่นว่าง่ายๆเด้พ่อข่อยนี่
อืม
ปาดเอาคือเลือกคนเถอะล่ะเลือกคนอยู่บ่
เออ
เลือกบ่
บ่บ่เลือก
เสือลงไปเลยเลยเดี๋ยวบอกนายศักดิ์สิธรมารับหน่อยแบบนี้
เออ
ไม่เจอไม่เจอมันจะแรนดอมเองมันจะแรนดอมเอง
ไม่เจอ แรนดอมไปเอง
ใช่
อ่า
ไม่ได้ไหนก็พอถ้าต้องดวงดีค่ะเด้อ
ว่าให้สั่นล่ะ
เจ้าสีดวงดีสิยังอ่ะ ก็แบบ ได้กินเขาประมาณสามชั่วโมงอ่ะส่งเจ้าหนึ่งสามชั่วโมงเจ้าหนึ่ง
ฟ้าฟ้า
อ่ะขอยอยู่
ฟ้าฟ้าฟ้า
คุยน้ำเพลินพร้อม
เขาโทรมาถามข้าวข้าวจะใกล้จะถึงหรือยังครับ ไม่เป็นไรครับผมไม่รีบ
เขาก็ตอบไปด้วยติดติดติดออเดอร์หนึ่งอยู่นะครับผม
<laughs> ปิดออเดอร์แล้ว
เขาก็ว่าฝนตกตัวบ่ตกก็ว่าตก
อืม อ้าวความจริงถูกเปิดเผยแล้ว เอาก็ว่าฝนตกฝนบ่ตกก็ว่าตกเพิ่นว่า
โอ้ยเมื่อยกับอยู่บ่ครับเราติ
อืม
กินได้ไม่ได้เค้กเลยนี่
ได้
ขอเป่าไป
กิโลกิโล
เป่าจนหอดบ่เลย
เดี๋ยว ครับ
เป่าถึง
เขาเขาเป่าก็กิโล เดี๋ยวเขาเอาไปเป่าไม่หรอก
โอ้ เปิดมาแล้วเหมือนมีอะไร
ดีนะมันไม่เป็นแกงเขียวหวานเมื่อวานนะ
น่าจะอันเดิมเลยหรือเปล่า
เต็มที่ไอ้ ผมเปลี่ยนสีสีเปลี่ยนผมผมหลุดออกแล้ว
ก็เห็นอย่างกองแกงกองแกงอยู่เลย
เป็นไงปูคะเนน
ไป
ยากิโซบะ ถึงหวานสอง
เผือกทอดเราโอเคเยี่ยม
สั่งเปลือกทอดบ้านผมมาให้ปูกินหน่อยครับแม่ผมไม่เอาส่งมาให้ผม
สบายดี
วายดี
เป็นไง
เดี๋ยวจะให้ปูนี่แหละ
กินยังวะกินน้ำยัง
ให้ เทนให้
มีอีกวะ
เทนกล้าม
เอา
เอายัง
นม
ตู้เย็นเลย
เอายัง
พอ
สั่งยัง
มันหอม ที่ตั้งที่มันเป็นกล้ามใหม่หอมแหมคอยสั่งมาสามขวด
โอ้ยเนี่ยแซ่บปะ
อืม มันหลาย
กินได้โอ้โห
แม่ของค่อยไป นี
เขาสูบสิ่บกันครับทุกคน
มักจกมักค่ำ
เขาโจกกันแล้ว
อิ๋วนี่ไม่ ไม่ได้เลยผมไม่ได้เลย
กินน้ำแดงครับ แต่ต่อไปเราจะกินกาแฟ
คุณไป
อะไรครับคุณปูคณิน
ผม ผมไม่มีอะไรหรอก คุณไล่สดเหรอ
ต้องใช้แชมพูลอกสีผมคืออะไรอะ แค่พูดคำว่าชอบเธอนะเจ้าเด็กบ้าให้ฟังหน่อยได้ไหมไม่
ไปไปเนี่ย
ไป
แตงโก
ไก่
ดีเกิดเหตุ
ไก่ ไก่ไก่ ไก่
แปดอยู่ใส่
ไก่ไม่ปีนะ
ไอ้ขามไปอัดอยู่ใส่เนี่ย อยู่อยู่ผีปะ
จะไปกิ้งมั้ง
โอ้
จะไปกิ้งอยู่
สองหนึ่งหก เอา เอาแล้วสองหนึ่งหกเดี๋ยวก็ไปตีเป็นหัวอีก เมื่อ เมื่อกี้ให้ไปหกตัว บอกมั่ว
บอกพี่ถือซะ บอกซื้อหัวโจ้ยุ่มกันพากันซุ่มเดามันถือเกินมันถือเด็กเนี่ย
เดาไปตัวที
อันนี้กระเด็ดอันนี้กระเด็ด
ไปแฟนขับไปมาข้างหน้ารถแผงลอตเตอรี่มาเคย
แฟนกลับไปแฟนก็รียืนยืนเปิดไว้ต้นลอตเตอรี่ถ่ายอยู่แฟนกลับ
แฟนขับไป What is จก จกก็หมายถึงล้วงลงไปล้วงแบบนี้ล้วงลงไปจก
แฟนแฟนคลับตัวยงนั่นแหละ
อืม
แฟนคลับตัวยง
คือห้องมีทั้งหมดสิบล็อกอ่ะมาอยู่ที่ล็อกสิบได้ไง
น่ะ บอกเขาบ่นี่ เดี๋ยว โอ
บอกว่าถือว่าถือ
้ยน่ะพูดอะไรเลยนี่
ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ อยากเลย
ครับ มา
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปกล้องสดได้ได้ปะแล้วก็ไปแจกทีหลัง
อยากสูงจัง
ผมก็อยู่ข้างหน้า
เออไล่ไล่ไปไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขายิ้มมาถือขายด้วย
มันมืดปะ เอ้ย ว้าว โอเคขอบคุณครับ เรียน
เจ็บแทบตาย
มันก็ต้องรอนะสิ อันนี้
แต่หัวใจ ก็ยังรักเธอ เป็นวันนี้ทีมเฟสสองอยู่ในทีมนักมายากลครับเราจะมีนักมายากลมา มาหนึ่งท่านแล้วก็มี ศิลปินในวันนี้เขาจะได้แสดงมายากลคนละหนึ่งโชว์นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับงานของเฟสสอง
ไปงาน
ว้าว
ทำสติกเกอร์ล่างไม่ต้องรู้ว่าเฮียผมที่เป็นของพี่ เออ ต้องไหนนี่ที่ไหนก็ เฮ้ย
เอาไม่ยกก่อนแล้วนะ
ตบมือ
ดื้อครับเอา ก็ไปโต๊ะมา
ย่าหาเฮ็ดเด้ เออล่ะเอา เอาหนาลงอ่ะเอาหนาเรียนลงบ่
ว้า
เอาอย่างลง ได้แล้วต้องมีหลายน่ารัก
พี่เขาไปเราไปเล่น ถืออมยิ้มถืออมยิ้มไปแจกเขา
ข้าวเพื่อนเราหิว
เอาอมยิ้มไปแจกพนักงานก่อนปะ ยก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  เอาเอาวางไว้ก่อน ทุกคน
บอกแล้ว
พี่อิวเป็นคนทำ
บอกแล้วบอกแล้ว
พี่อิวเป็นคนทำ
เอาหน่อย
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ลูกกับหัวลูกหัว
ใจเย็นเพื่อน
ทุกคนใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
ใจเย็นนะครับเดี๋ยว
เรื่องนี้มันเคลียร์กันได้ครับ
มันเคลียร์กันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ
ผมแล้วต้องบอกให้เขายิ้มนะ ต้องให้เขาแจกทุกคนนะไม่มีข้อ
ต้องแก่ทุกคน
ใดๆทั้งสิ้น รอกันนะทุกคน
รอกันนะทุกคน <coughs> ว่าฉันไม่เคยได้อยู่ในชีวิตของเธอ เป็นอยู่เสมอก็แค่คนที่ไม่เคยมีตัวตน
โอเค
จะแทบตาย ไป เริ่ม
ไป คนอะไรล้อหล่อ
<laughs> คนอะไร ขนมต้มได้เงินไปทำงานกี่บาท
ไม่ยี่สิบทำท่ามา ไป
เอาทำท่ามาอะไรไม่ได้เงินไปทำงานละเดี๋ยวไป
ไม่ทำเดินมาสิ
อื
เออ
มเอา
อะไรไป
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
เอาเงินให้
อ๋อ
ไอ้ต้ม
ไอ้ต้มไปทำงานต้มเอา กี่บาทยี่สิบบาทไปต้มไปทำงานได้แล้วเพื่อน น่ารักจังเลย อืมตั้งใจทำงานนะต้ม
กี่ทีมมาแล้ว
เออโอ้ยน่าสงสารครับไปเฮา
เอามา ขอร้อยเท่าไหร่
วงยิ้ม
นี่ไง
เอาเหมือนยุคไงที่มันทำเป็นชาร์จ
อันนี้พี่แพตตี้นะครับแผนกบัญชี
เป็นเขียนเป็นว่าเราปล่อยวันนี้วันนี้
บอกมาเก้าก็เป็นสี่หมื่นเก้า
งั้นเอางี้ เอาให้เร็วเร็วที่สุด
จุ๊บน่ารักอ่ะ
เพราะว่ามันมี
อันนี้ป้า
ป้าข้างบ้าน
ป้าคนที่
ทำไมนายผ่านเรา
เอาดิเอาให้เขาด้วยเดี๋ยวเขาเขาไม่ยอมเนี่ย
อะไรของนายเนี่ย
นายผ่านเราอ่ะ
ผมเอาเล็บให้ดู
อันนี้เจเตยนะครับกราฟิก
ขอบพระคุณครับป้าดีใจหลาย
มาเฮาเบิร์ดเหรอ
ขอขอเปลี่ยนได้ไหม
ไม่มีมีรถเดียว
เป็นเผือกทอดอ่ะ
เอา สั่งเผือกทอดบ้านผมให้ปูกินหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่าแม่ผมไม่เอามาให้
โอ้โหครบทุกคนเลย
อ่ะพี่โย
ห้องน้
ไปกันต่อครับนี่ ไม่ต้องห่วงครับออฟฟิศเราก็จะรกๆแบบนี้แหละ
มีเด็ก
อ๋อแล้วก็จะมีเด็กนะครับ มาครับ มาแล้วเครื่องกรองล้างน้ำอะไร นะครับโอ้น่ารักจังเลยครับแม่ขายของนะครับเนี่ยขายของอยู่
ขายของหนูไง
โอ้เดี๋ยวเสื้อมันจองจะมาแล้ว
ไงเรื่องขายฟ้า
ให้ไปโรงเรียนนะวันนี้ดื้อมาก
ขอบคุณมากมาก
อ่า
น่ารักใช่ไหม
อันนี้พี่บางไอนะครับโต๊ะทำงานจากใหญ่ ๆ ก็ไปเหลือแค่นี้นะครับ
พี่หน่อย
ใช่มีการอยากบอกพี่การนี่คือโต๊ะทำงานพี่อิ๋วนะครับ
มันล็อกมันล็อก
ก็ดีเท่าที่เห็นนะครับ มันรกมากอืม
โต๊ะพี่อิ๋วนี่ตู้เก็บของแล้วเข้าแล้วนะเนี่ย
โอ้ เอา
ของหลาย
มันบ้าบอกวัน
เหมือนของพี่ปาย
ใช่ไง
ใช่หรือเปล่านะอ่ะอ่ะค่ะคนสวยอืมเป็นเด็กดีนะคะอย่ากินเยอะนะ
ยังปวดฟันเหมือนพี่ปาย
ถ้าเราจะเอาตรงนี้มันออกเป็นเป็นถุงออก
หมดละ หมดห้องจะไปละ
อ้าวพี่ห้องก็ไป
เอามาแล้ว พี่เตยอ่ะ
ได้แล้วนี่
ก็ได้แล้ว มันเหลือเยอะไง
แจกไปทั่ว
เอากินไปละอันของใครเอายินดีกับผู้โชคดีด้วย ผู้โชคดีโปรเจกต์อะไร
ให้ห้องเสื้อซื้อเสื้อแจกไง
อ่ะตัดด้วย ซื้อเสื้ออะไร
เสื้อไปเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เสื้อมาจองไหม
ไม่รู้
อันนี้คือซื้อเสื้อแจกไปนะครับเนี่ย อืม อืม รูปตาหล่อกว่านี้ไหมรูปมันไม่ค่อยหล่อเลย วัดอุณหภูมิด้านล่างล่างล่างหน่อยพี่
ปวดจังเลย
ด้านล่างทำไมลูกศรชี้ขึ้นข้างบน วัดอุณหภูมิด้านล่างทำไมลูกศรชี้ขึ้นข้างบน
เอาก็มันอยู่
ก็ติดข้างล่าง
ก็ติดข้างล่างตรงเนี้ยไง
ก็ทำไมไม่ชี้ลงข้างล่าง
ก็ติดตรงนี้มันก็อย่างนี้ไง
เอาถ้าสมมติติดติด
เอามันไปเก็บเอามันไปเก็บ
ไม่ถ้าสมมติติดอย่างนี้ วัดอุณหภูมิด้านล่าง ด้านล่างตรงไหน
มันเป็นอันนี้ไหม
เอ้า
ถอดเลย
ลูกศรมันอยู่ข้างบนนะเนี่ย เอาละ เอาละเอาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเอานี่ไงนี่ไง มาผิว
ใครบ้างเหรอเอาไปแจกครับ
เหมือนเราว่างมากเลยนะตอนนี้ เดินทางไปไหมครับพี่ ขอมีความสุขมาก เอ้าไม่มีใครไปด้วยเหรอพี่
คนเดียวครับ
เอาหนังสงสารแหน่ไปครับ เต็มที่ฝากงานเฟสสองด้วยนะครับ เฟสสองกำลัง เอาเหยียบดิน มา
เอาให้พี่นี่เขาด้วย
เอาพี่ครับ พี่ครับ อ่ะอมยิ้มครับ ขอบคุณครับ สู้ๆครับ อันนี้หาผมงอกนะครับตามวัย
อันนี้รอเลยรอเลย
อันนี้ตามวัยหาผมงอกครับ
อันนี้ตามไปค่ะคุณลูก
อันนี้ก็ตามวัยเหมือนกัน
คุณลูก ห้ามผมงอก
เอาให้
หาผมงอกหาผมงอก
อัน ไอคิวอยู่ในนี้ไหม
ให้แล้ว
ให้มาแล้วให้มาแล้ว
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
อันนี้แม่คุณนุ๊กธนดล นี่ไงวัดอุณหภูมิด้านล่างใช่ไหม นี่ไงด้านล่างก็อยู่ตรงนี้ลูกศรชี้ขึ้นผิด
สีอะไรอ่ะสวยจังที่อยากไปทำอ่ะ
ฮะ ไม่รู้เหมือนกันบอกเขาให้จิ้มผมก็จิ้มไปอะไรสักอย่างนี่แหละ
ไหนไปดูกลางแดดหน่อยแม่น้องไปไปอยู่กลางแดดหน่อย
เอา
ไปยืนนู่น
มองมองไม่เห็นไหม
อยู่ดีๆก็ให้ผมไปยืนกลางแดด โอ้แล้วโอ้แล้วใส่แว่นใส่แว่นหลังกันยังนี่ เอา ร้านนี้เขาหลับเขานอนกันบ้างไหมเนี่ยไอ้ลั่นเอา
นอนบ้านนะครับ
นอนบ้างนะพี่ เอา เอาไลฟ์สดด้วยเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว ผมมาแล้วพร้อมกับไลฟ์สด กินข้าวแล้ว
เอาให้พี่รันด้วยดิเอา
เอาพี่อรันอร่อยมากครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ข้าวผัดกุ้งเหรอเอา มันไม่ใช่ข้าวผัดกุ้งมันคืออมยิ้ม
ข้าวผัดกุ้งคือข้าวที่สั่ง
อ้าว
ขออีกได้ไหมมากันสี่คนวันนี้
โอ้ย
ต้องเอาให้ครบ
อะไรร้ายเถอะ
เอา
เอาข้อ
ใช้สี
เอาเอง
ใช้
บอกเอามากกว่า
ใช้สี
ก็
ใช้สีคนหน่อย
ลูกลูกน้องยังไม่มา
เอา
อีก สี่
โอ้ย
เอาหมดถังเลยได้ไหมอ่ะ
นี่นะหารหมอลำคือกันแล้ว
นี่หมอลำนี่
ห้องก็มีหมอลำคือกันนี่มาแล้วนะครับ โอ้โห
ร้านนี้มาตรฐานดีค่ะ
มาตรฐานดีอะไรครับ
ไม่หลุดไม่ล้ม
ไม่หลุดไม่ล้มไม่ใช่ร้านนี้
เดี๋ยวเปียกฝนนะครับ
แต่ว่าเปียกฝนนิดหน่อย
อ่ะครับ
ขอบคุณครับบูดปะเนี่ย
เอาบูตัว มาแล้วนะครับขอบคุณช่อทุกช่อวันนี้ เต็มเลยนะครับนี่พี่อิ๋วเราเองพี่อิ๋วพี่อิ๋วพี่อิ๋ว
มันจะล้ม ก็บอกว่าร้านนี้มันไม่ล้ม
ลูกชายนี่
ถ้าไม่มีคอนซูล
โอ้นี่ร้านเจ้าแรกของเรา
สิครับ
ไปเดิมซะ สุดยอดเลยวันนี้
สองร้อยชิ้น
สองร้อยชิ้นเบาๆนะครับ
มีลูกมาแจกด้วยเหรอวันเนี้ย
มีลูกอมมาแต่
พอแล้วยัง
อันนี้อังเปาเหรอครับเนี่ย
ครับ
เอาเอาเกือบล้ม
ซองของซองของ
ไปทำซองรูด
ซองของฟางของพี่เอานี่แจกพี่ฝ้ายหน่อย
เอา เอา
เขาหน่อยใจตัวเล็กนิดเดียวเลย
อ่ะ ตัวเล็กนิดเดียว แล้วผมจะนั่งไหนลำโพงผมไปไหนเนาะ
เอาพี่ท็อปด้วยพี่ท็อปยังไม่ได้
เอาพี่ท็อปมา
ข้างหลังวะดูเท่าไหร่นะ
อ่านี่ขอบคุณครับ
มานั่งไหนอ่ะ
เรามีพ็อปของเราด้วยนะ
อันนี้ไลฟ์สดอยู่ไหมเนี่ย
ไลฟ์สดอยู่
อ๋อ
ร้านเวลามารี
อ๋อร้านเวลามารีสวย
พี่ฮิวบอกเขาไปซิว่าร้านเขาเลื่อนเป็นสุดท้ายเอาของออกให้หมด
ๆโอ้ยฉันเข่า
ใช่ครับ
เอาของออกให้หมด
ไปอันนี้คือคำสั่งครับ
นี่คือคำสั่งครับ เอาเหรอ โอ้โห อันนี้ใจร้ายมากนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน เดี๋ยวกำลังจะกลับมารับแล้ว เอ้ย เข้าเดียวแล้ว โอ้ยจะปิด ขอบคุณหลายๆครับทุกคน
อยู่ดีไม่ให้ครับ
อันนี้ก็เอออยู่ดีไหมเนี่ย เอาพี่หมีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าลูกอม เอา
โอ้ขอบคุณครับ
ตื่นเลยดิล่ะ โอ้ย ครับสวัสดีครับ นอนบ้างนะร้านดุดดาว ไม่ค่อยพักผ่อนเลยไปครับไปครับ กินข้าวอะไร
ข้าวมันหมูกรอบ
กินเยอะๆกินเยอะๆพี่ เอา
กินเยอะๆกินเยอะ
เอาคุณกินข้าวกับน้ำปลาจังสันล่ะ
โบ๊ท
โอ้
กินของมันเกยซะนี่
ย เอาอ่ะ ปลาห้องขอบคุณครับทุกคน
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับของทุกๆชิ้นที่ส่งมาวันนี้เดินทางมาสู่วันที่สามแล้วแล้วใช่ไหมครับพี่อิ๋ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็วันนี้ก็มาแจกความสดใส สดใสหรืออะไรก็ไม่รู้ตอนเช้านะครับ แล้วผมก็จะรับร้านพี่เฟิร์นเป็นร้านแรกวันนี้ แล้วก็มีร้านพี่ แอมแล้วก็มีร้านพี่พรสามร้านวันนี้ครับผมแล้วแล้วก็พรุ่งนี้เหลืออีกสองร้านนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณของทุกๆชิ้นที่ฝากทางร้านมาเลยนะครับ แล้วก็ เหนื่อย
พี่ก็เหนื่อย
พี่ก็เหนื่อยป้าพี่ยุทธเราเราจะไปรับช่อกันต่อแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน รักนะครับ